สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็เป็นวันที่เราจะมีโอกาสได้มานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ วันนี้ป้าแมวจะมานำเด็กๆที่จะมีโอกาสได้นมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นให้เด็กๆที่จะหลับตานะคะ มีโอกาสอธิษฐานต่อพระเยซู เพื่อเราจะมีโอกาสได้นมัสการพระองค์ด้วยกันให้เราหลับตาด้วยกันนะคะ พระเยซูพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักเด็กๆทุกคน เวลานี้ หนูๆทั้งหลายจะมีโอกาสได้นมัสการพระองค์ และหนูทั้งหลายเป็นเด็กที่พระองค์ทรงรัก พระองค์ทรงปรารถนาให้เด็กๆอย่างพวกเราได้มีโอกาสได้เรียนรู้จักพระองค์มากขึ้น วันนี้เด็กๆทุกคนจะนมัสการพระองค์ เวลานี้ขอพระองค์ทรงอวยพรเด็กๆที่จะเข้ามาที่จะรู้ว่าพระเยซูทรงรักเด็กอย่างมากมาย และพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า ขอมอบการนมัสการวันนี้ไว้กับพระองค์ ทูลขอในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน โอเค เด็กๆเรามาร้องเพลงยกย่องพระเจ้า พระเยซูผู้ทรงรักเราแล้วก็ รักครอบครัวของเราแล้วก็รักเด็กทุกคนนะคะ ให้เรามาร้องเพลงนี้ด้วยกันค่ะ ให้เราปรบมือด้วยกันนะคะ ขณะที่เราร้องเพลงนี้นะ
พระเยซูรักฉันรู้แน่ พระคัมภีร์มีสอนไว้แท้ แม้ตัวฉันนั้นอ่อนหย่อนแรงแต่พระคริสต์ทรงฤทธิ์เข้มแข็ง พระเยซูรักฉัน พระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์สั่งสอนจึงรู้ดังนั้นแน่นอน พระเยซูเอ็นดูรักฉัน สิ้นพระชนม์เพื่อพระสวรรค์โดยยอมตายบนไม้กางเขนช่วยเด็กทั้งหลายพ้นบาปเวร พระเยซูรักฉัน พระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์สั่งสอนจึงรู้ดังนั้นแน่นอน พระเยซูรักฉันนักหนาเป็นดังนั้นทุกวันเวลา
ฉันป่วยลงพระองค์และเห็นเสด็จมารักษาเช้าเย็น พระเยซูรักฉัน พระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์สั่งสอนจึงรู้ดังนั้นแน่นอน พระเยซูรักฉันอยู่ไกล มีกีดขวางในทางใดๆฉันจะรักจนถึงวันนั้น พระองค์มาพาไปสวรรค์ พระเยซูรักฉัน พระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์สั่งสอนจึงรู้ดังนั้นแน่นอน พระเยซูรักฉัน
พระเยซูรักฉัน
พระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์สั่งสอนจึงรู้ดังนั้นแน่นอน พระเยซูรักเด็กๆทุกคนนะคะ เพลงนี้ก็บอกว่าพระเยซูทรงรักเด็กๆ แล้วตอนนี้ก็อยากให้เด็กๆเนาะที่จะมีโอกาสได้รู้จักพระเยซูมากขึ้น แล้วรู้ว่าพระเยซูตายเพื่อเด็กๆด้วย แล้วพระเยซูนะก็รักษาโรคภัย ตอนนี้เราจะเห็นว่าโควิดกำลังเกิดระบาดขึ้น เด็กๆก็จะมีโอกาสได้อธิษฐาน เผื่อสำหรับตัวเด็กๆเอง แล้วก็ครอบครัวของเด็กๆด้วยนะ ให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานเผื่อครอบครัวแล้วก็เผื่อตัวของเราด้วย เพราะว่าพระเยซูอยู่ใกล้เรา พระเยซูรักเรา พระเยซูจะทรงให้เราได้ปลอดภัยนะเด็กๆ ให้เรามีความเชื่อเช่นนั้น แล้วก็ให้เราที่จะมีโอกาสได้เรียนรู้ในพระคัมภีร์ด้วยเนาะ เพราะว่าเด็กๆก็เป็นที่รักของพระเยซูด้วย
นามเราคือนามนำการรักษา นามเราคือนามพระเยโฮวา เรามาเยียวยา เรามาบำบัดรักษา เราทำให้เจ้าพ้นโรคา พระนามพระองค์นำการรักษา นามเราคือนามพระ เยโฮวาห์ พระองค์เยียวยา พระองค์บำบัดรักษา ทรงทำให้เราพ้นโรคา
นามเราเป็นนาม
นามเราเป็นนาม นำการรักษา นามเราคือนามพระเยโฮวาห์ พระองค์เยียวยา พระองค์บำบัดรักษา ทรงทำให้เรา พ้นโรคา พระนามพระองค์ นำการรักษา นามเราคือนามพระเยโฮวาห์ พระองค์เยียวยา พระองค์บำบัดรักษา ทรงทำให้เรา พ้นโรคา
ทรงทำให้เรา
ทรงทำให้เรา พ้นโรคา
ทรงทำให้เรา
ทรงทำให้เรา พ้นโรคา
และช่วงเวลาต่อไปก็ขอให้เด็กๆได้มีโอกาสได้เตรียมใจเข้าสู่การเรียนพระคัมภีร์นะคะ ให้เด็กๆเตรียมตัวพร้อมตอนนี้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้นะคะเด็กๆเห็นครูดาเอากล่องอะไรมาคะเด็กๆอืมเราจะนึกถึงอะไรคะเด็กๆนี่กล่องอะไรคะบ้านเด็กๆมีไหมจ๊ะ กล่องนี้ก็คือกล่องยาสามัญประจำบ้านนะคะเด็กๆบ้านเด็กๆอาจจะมีทุกหลังเลยนะคะมียาอะไรบ้างนะกล่องนี้อ่าเรามาดูกันนะคะ โอ้มียาอะไรเนี่ย อ่า เวลาเด็กๆอันนี้ยาอะไรคะเด็กๆพาราใช่ไหมคะเวลาเราเป็นไข้เราต้องใช้พารานะคะเด็กๆอ้าวเด็กๆแล้วนี่ยาอะไรคะ อ๋อ ยาทาแผลนะคะ เราก็ต้องมีอะไรด้วยคะเด็กๆมีสำลีด้วยนะคะเด็กๆนะคะ เด็กๆเมื่อเด็กๆเห็นสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมคะเด็กๆจะนึกถึงอะไรคะ โฟกัสจ้าโฟกัสนึกถึงอะไรคะ อ่าตอนที่เราไม่สบายใช่ไหมคะเป็นไข้นะคะหรือว่าเวลาเราหกล้ม อ่าเราก็ต้องใช้ยาใช่ไหมคะทา ตรงที่เป็นแผลนะคะแล้วเวลานี้เกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆนะคะ ก็ มีสถานการณ์โควิดระบาดใช่ไหมคะเด็กๆทุกคนต้องมีอะไรประจำติดตัวไว้เลยคะเวลาออกนอกบ้านต้องมีแมสนะคะเราต้องใส่แมสทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะคะแล้วเราต้องใช้อะไรด้วยคะเด็กๆต้องล้างมือด้วยสบู่นะคะแล้วเราต้องใช้นี่ค่ะเด็กๆเราต้องมีแอลกอฮอล์นะคะเด็กๆอ่า เราต้องใช้แอลกอฮอล์แล้วเราก็ต้องเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะเด็กๆนะคะในเวลานี้ให้เด็กๆที่จะระมัดระวังตัวเราเองทุกๆคนนะคะเพราะว่าตอนนี้มีโรคระบาดอยู่นะคะ ครูจะถามเด็กๆนะคะว่า เวลาเนี้ยมีเด็กคนไหนบ้างไหมคะที่ไม่สบาย โอ้เห็นถึงตอนนี้ใช่ไหมคะบางวันตอนนี้ฝนตกบ่อยไหมคะฝนตกบางทีก็อากาศร้อนบางทีก็อากาศเย็นใช่ไหมคะเด็กบางคนก็อาจจะไม่สบายก็ได้อาจจะปวดหัวปวดหัวต้องกินอะไรคะตัวร้อนเราก็ต้องใช้พาราใช่ไหมคะช่วยนะคะแต่ว่าถ้าเด็กบางคนเนี่ย ตอนนี้เนี่ย ถ้ามีอาการหนักนะคะ กินยาก็ไม่หายนอนพักผ่อนก็ไม่หายเราต้องไปหาหมอใช่ไหมคะให้หมอพยาบาลคอยดูแลเราเป็นพิเศษเลยแต่ว่าบางครั้งเนี่ยไปหาหมอก็แล้วแต่หมอก็ไม่สามารถที่จะช่วยเรา ให้หายได้นะคะ วันนี้เด็กๆเราจะมาเรียนรู้วิธีการรักษา ที่น่าสนใจมากๆเลยของพระเยซู เด็กๆตั้งใจฟังให้ดีนะจ๊ะแล้วจะพบว่า อะไรคือจุดสำคัญที่ทำให้เขาเนี่ยหายโรค เรามาเรียนเรื่องข้าราชการผู้เชื่อพระเยซู อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะเด็กๆอยู่ในพระคัมภีร์ ยอห์นบทที่สี่ข้อที่สี่สิบหกถึงห้าสิบสี่นะคะให้เรามาฟังด้วยกันนะคะณเมืองคาเปอร์นาอูมนะคะเด็กๆมีข้าราชการคนหนึ่งรู้จักข้าราชการไหมคะคนที่ทำงานให้กับหน่วยงานของข้าของรัฐบาลใช่ไหมคะเป็นข้าราชการเขาก็ทำงานอยู่ที่เมืองคาเปอร์นาอูมนะคะแล้วท่านเนี่ยต้องการความช่วยเหลือ เพราะว่าลูกชายของเขาเนี่ยป่วยหนักมาก อ่าเด็กๆเมื่อลูกของเรา เมื่อเราป่วยหรือหรือว่าลูกของเราป่วยเนี่ยเด็กๆคิดว่าคุณพ่อคุณแม่จะทำอย่างไรคะ เราคิดว่าคุณพ่อคุณแม่จะทำอย่างไรเมื่อเราป่วยเมื่อน้องจีน น้องกัปตันป่วยคิดว่าคุณพ่อคุณแม่จะทำอย่างไรคะ อ่าคุณถ้าเราอาการไม่หนักใช่ไหมคะ แค่ตัวร้อน นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะเอายาพาราให้หนูกินนะคะแล้วก็ให้หนูนอนหลับพักผ่อนนะคะแล้วก็งดดื่มน้ำเย็นนะคะแต่ว่าถ้าหนูมีอาการรุนแรงนะคะ มีอาการหนัก วูท่าไม่ดีแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้อง รีบพาหนูไปที่ไหนคะโรงพยาบาลเพื่อไปพบแพทย์ไปหาหมอนะคะ ข้าราชการคนนี้ก็เช่นเดียวกันเพราะว่าลูกของเขาเนี่ยป่วยหนักนะคะเขาก็พาลูกของเขาเนี่ยไปหาหมอเหมือนกันแต่ว่าหมอช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าเวลานั้นเนี่ย เขาไม่มียาสมัยนั้นนะคะ แล้วไม่เหมือนสมัยนี้นะคะที่เรามีโรงพยาบาลใช่ไหมคะมีเทคโนโลยีมียารักษามากมายนะคะ ก็ทำให้เขาก็ทำให้เขาเนี่ยไม่รู้ไม่รู้ว่าเด็กคนเนี้ยป่วยเนี่ยเป็นโรคอะไรเป็นอะไรถึงป่วยแล้วเด็กคนนี้เนี่ยอาการของเขาที่ป่วยเนี่ยก็เป็นป่วยมากขึ้นมากขึ้นจนอาการของเขาหนักขึ้นนะคะข้าราชการคนนี้เขาก็ได้ยินเรื่องราวของพระเยซูนะคะว่าพระเยซูทำการอัศจรรย์พระเยซูสามารถช่วยคนที่เป็นง่อยเดินไม่ได้นะคะพระเยซูก็สามารถทำการอัศจรรย์นะคะช่วยให้เขาเดินได้ บางคนไม่สบายพระเยซูก็สงสารและเมตตาพระองค์ก็อธิษฐานเผื่อเขานะคะแล้วข้าราชการคนนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยรู้เรื่องราวเหล่านี้เขาก็คิดว่า พระองค์เนี่ยสามารถที่จะช่วยลูกลูกของเขาเนี่ยให้หายได้ เด็กๆพอจะเดาได้ไหม ว่าเขาจะทำอย่างไรคะ น้องนุ่งนิ้งน้องหนูดีพอเดาออกไหมจ๊ะ อ่าลองคิดสิคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ตอบได้ไหมจ๊ะ อ่า เขาก็เห็นไหมคะราชการคนนี้โอ้ รู้ว่าพระเยซูเนี่ยรักษาได้ก็คิดว่าอย่างนั้นใช่ไหมคะเขาก็รีบเลยค่ะรีบเดินทางนะคะไปให้พระเยซูรักษาลูกชายของเขา ข้าราชการก็ไปนะคะพระเยซูตอนนี้อยู่ที่บ้านคานานะคะเขาก็ไปพบพระเยซูแล้วเขาก็คุกเข่าลงนะคะคุกเข่าลงเขาก็คุกเข่าลงแล้วก็กราบโอ้กราบใหญ่เลยนะคะกราบและทูลว่าโอ้พระเยซูเจ้าข้าขอโปรดช่วยข้าพระองค์ด้วยเพราะว่าเวลานี้ลูกข้าพระองค์เนี่ยป่วยหนักมากเลยแล้วเกือบจะตายแล้ว ขอทรงโปรดไปบ้านข้าพระองค์ ไปรักษาลูกของข้าพระองค์ด้วย เห็นว่า ข้าราชการเขาต้องการให้พระเยซู ไป บ้านเขาทันที เขาก็อยาก แต่ว่า และเขาคิดว่าพระเยซูเนี่ยจะทำตามในสิ่งที่เขาอ่ะบอกนะคะเพราะว่าข้าราชการคนนี้เป็นคนที่ร่ำรวย นะคะแล้วก็เขาก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงที่ดีนะคะเขาคือข้าราชการคนนี้เขาอยากได้อะไรเขาก็ได้ในสิ่งเหล่านั้น เด็กๆเด็กๆคิดว่าพระเยซูจะทำอย่างไรคะเด็กๆนะคะ น้องทิว น้องออกัส ไหนลองตอบหน่อยสิคะ อ่าพระเยซูก็พูดว่า ถ้าพวกท่านไม่เห็นการอัศจรรย์ท่านก็ไม่เชื่อ ข้าราชการคนนั้นก็ยังอ้อนวอนอยู่นะอ้อนวอนร้องทูลพระเยซูให้รักษาลูกชายของเขาด้วยพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าขอโปรด ขอโปรดไปช่วยลูกชายของข้าพระองค์ให้หาย เพราะว่าถ้าพระองค์ไม่ไปเนี่ยลูกชายของเขาเนี่ยต้องตายแน่ๆเลยพระเยซู ดูสิพระเยซูจะตอบสนองอย่างไร แต่พระเยซู ก็ไม่ไป นะคะแต่พระเยซู บอกเขาว่า กลับไปเถิด ลูกชายของท่านจะไม่ตายข้าราชการคนนั้นเมื่อได้ยินอย่างนี้เขาก็มีความเชื่อนะคะในพระเยซูแล้วก็รับฟังคำที่พระเยซูทรงบอกแล้วเขาก็เดินทางกลับบ้านนะในสมัยนั้นเนี่ยการเดินทางลำบากกว่าสมัยนี้นะคะเพราะสมัย เราไม่มีรถนะคะโอ้โหขับรถปื๊ดเดียวไปเราอยู่เมืองนี้ไปอีกจังหวัดหนึ่งอาจจะขับรถแค่สองหรือสามชั่วโมงใช่ไหมคะแต่ สมัยนั้นน่ะไม่ใช่นะคะการเดินทางต้องเดินเท้านะคะเด็กๆนะคะไปไหนต้องเดินเท้านะคะต้องเดินเท้าแล้วก็ใช้เวลาเนี่ยบางวันเนี่ยสองวันข้ามวันข้ามคืนเลยนะคะเด็กๆนะคะในขณะที่ข้าราชการคนนี้เดินทางกำลังเดินทางกลับบ้านอยู่นั้นเนี่ยเขาก็มองเห็น โอ้มีคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะ มาหาเขาแล้วเขาแล้วก็มาใกล้ๆเขาอ๋อเขาก็รู้ว่าอ๋อกลุ่มคนนี้คือผู้คนรับใช้ของเขานั่นเองแล้วพวกเขาก็หูวิ่งวิ่งตาตื่นมาเลยแล้วก็บอกกับข้าราชการว่าลูกชายของท่านนะหายดีแล้ว ข้าราชการ ก็จึงถาม คนรับใช้ว่า ลูกชายของเขาเนี่ยหายดีเมื่อไหร่ คนใช้ก็ตอบว่าเมื่อวานนี้ประมาณบ่ายโมง ข้าราชการคนนั้นก็รู้สึกประหลาดใจเพราะนั่นเป็นเวลาที่ พระเยซูเนี่ยบอกเขาว่า ลูกชายของเขาเนี่ยจะหายดีเป็นปกตินะคะพระองค์ พระองค์ก็ ทรงรักษาลูกชายของเขาให้หายดีแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะคะ เห็นไหมว่าพระเยซู รักษาเด็กชายคนนั้นเนี่ย โดยที่พระองค์ไม่ต้องเดินทางไป เมืองคาเปอร์นาอูมข้าราชการเพราะว่าข้าราชการคนนี้ใช่ไหมคะเขาได้ยิน เพราะว่าข้าราชการคนนี้เขาอะมีความเชื่อแล้วเขาก็กลับบ้านแล้วเขาก็ไปบอกกับทุกคนในครอบครัวของเขาและทุกคนในครอบครัวก็รู้สึกประหลาดใจนะคะแล้วก็เชื่อในพระเยซู แล้วก็ทำให้ทุกคนในครอบครัวของข้าราชการคนนี้นะคะมาเชื่อพระเจ้าทั้งครอบครัวเลยนะคะจากเหตุการณ์นี้นะคะเด็กๆนะคะเราจะเห็นว่าข้าราชการคนนี้เนี่ยเมื่อเขาได้ยินเรื่องราวของพระเยซูนะคะ ท่านเนี่ยก็ไปพบพระเยซู ไปหาพระเยซู ให้พระเยซูช่วยเหลือนะคะพระเยซูก็สามารถที่จะรักษาลูกของเขาที่ป่วยหนักมากใกล้จะตายแล้วนะคะเพราะว่า ข้าราชการคนนี้เขามีความเชื่อนะคะทำให้ลูกชายของเขาเนี่ยหายป่วยแล้ว ท่านแล้วก็คนในครอบครัวของเขาก็มาเชื่อในพระเยซูด้วยนะคะ เด็กๆนะคะ เด็กๆเห็นในครอบครัวของเรานะคะ เด็กๆนะคะ เราอาจจะครอบครัวของเรา จะมี จะมีคนในครอบครัวหลายคนใช่ไหมคะ เด็กๆนะคะ ครอบครัวของหนูดี ถ้าหนูดีป่วยเป็นยังไงคะ หนูดีป่วย โอ้โห คนในครอบครัว ก็ต้องช่วยกันอธิษฐานเผื่อใช่ไหมคะ โอ้ มีพี่หนู มีพี่เอ๋ย พี่เอ๋ยให้กำลังใจน้องหน่อย ก็อธิษฐานทูลอ้อนวอนต่อพระเจ้านะคะ แล้วถ้าเพื่อนของเราป่วยแล้วคะ เด็กๆ แล้วน้องทิวป่วยนะคะ เด็กๆทำไงดีคะ อ่า น้องออกัส น้องจีนนะคะ เราเป็นกำลังใจให้เพื่อนของเรานะคะ โดยการที่เราอธิษฐานอ้อนวอนต่อพระเจ้านะคะ แล้วถ้าพ่อแม่ของเราป่วยนะคะ น้องนิ้ง น้องกัปตัน น้องโฟกัสนะคะ เราก็อธิษฐานนะคะ ขอให้พระเจ้าเมตตา และรักษาคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ นี่แหละสิ่งที่เด็กๆสามารถทำได้นะคะ เวลานี้นะคะ ก็อยากที่จะให้เด็กๆนะคะ มาท่องข้อพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ ในอพยพบทที่ สิบห้า ข้อที่ ยี่สิบหก มีว่า เราคือพระเจ้าแพทย์ของเจ้า อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราคือพระเจ้าแพทย์ของเจ้า อยู่ในอพยพบทที่ สิบห้า ข้อที่ ยี่สิบหก ค่ะ อีกรอบค่ะเด็กๆนะคะ เราคือพระเจ้าแพทย์ของเจ้า อพยพบทที่ สิบห้า ข้อที่ ยี่สิบหก ค่ะนะคะ เวลานี้นะคะเด็กๆนะคะ ที่เราจะอธิษฐานด้วยกันนะคะ ให้เด็กๆพร้อมยังคะเด็กๆ ให้เราหลับตานะคะ เราอธิษฐานด้วยกันค่ะเด็กๆ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์เป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ พระองค์ทรงรักและห่วงใยชีวิตของเรา พระองค์เจ้าข้า ขอบคุณพระเจ้าที่เด็กๆได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระเยซู ที่พระองค์สามารถรักษาคนเจ็บคนป่วยให้หาย ให้คนง่อยเดินได้ พระองค์เจ้า ขอให้เด็กๆรู้ว่าปัจจุบันนี้พระองค์ก็ยังอยู่กับเรา เวลาที่เด็กๆป่วยหรือไม่สบาย หรือมีความทุกข์ใจ ให้เด็กๆอธิษฐานต่อพระองค์ ขอพระองค์ จะทรงรักษาเด็กๆทุกๆคน ข้าพระองค์ขออธิษฐานกับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะเด็กๆ เสาร์หน้าเราเจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ